สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่เต็นท์ก้านเจริญยนต์นะคะ ค่ะวันนี้นะคะพลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ รถยนต์มือสองสภาพดีนะคะ วันนี้เราขอนำเสนอนี่ค่ะ NISSAN ALMERA นะคะ รุ่นปี 2013 ค่ะสำหรับรถนะคะ มาพร้อมกับดีไซน์ที่หรูนะคะโฉบเฉี่ยวแล้วก็มาเป็นสีแดงที่สะดุดตาค่ะ พร้อมกับราคาเบาๆที่สบายกระเป๋าทุกท่านนะคะ เริ่มต้นที่ 230,000 บาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะเรามาดูด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับด้านหน้าค่ะ นี่ก็จะเป็นไฟหน้านะคะ เป็นไฟไฮโดรเจนค่ะ ส่วนนี้เป็นกระจังหน้านะคะ เป็นโครเมียม แล้วก็ นี่เป็นไฟตัดหมอกค่ะ มีมาให้สองข้างนะคะ แล้วเราก็ไปดูข้างรถกันเลยค่ะ
มาต่อกันที่ด้านข้างนะคะสำหรับด้านข้างนะคะ ตรงที่จับนะคะจะเป็นวัสดุโครเมียมค่ะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวนะคะ ด้านนี้ค่ะ แล้วก็สำหรับล้อแม็กนะคะ จะออกแบบมาเพื่อให้เข้ากับ ตัวรถยนต์เลยค่ะ แล้วก็จะมีการติดสเกิร์ตทั้งคันเลยนะคะ
ค่ะสำหรับ ข้างหลังนะคะก็จะมีไฟเบรก3จุดค่ะ แล้วก็กล้องหลังอีก1จุดนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์ก็จะมี4จุดค่ะ แล้วก็ความกว้างของข้างหลังนะคะ ก็จะเป็น ประมาณนี้เลยค่ะ กว้างมาก แล้วก็ข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นล้ออะไหล่ ใช่ และเราก็ไปชมข้างในรถกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับมาต่อกันที่ในรถนะคะสำหรับในรถนะคะ ตรงเกียร์นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ แล้วก็จะมีจอวิทยุนะคะที่สามารถบลูทูธแล้วก็เชื่อมกับโทรศัพท์ แล้วก็ฟังเพลงในรถได้ด้วยค่ะ จะมีจอดูกล้องหน้ารถนะคะ แล้วก็ สำหรับไมล์นะคะ ตอนนี้เราวิ่งได้อยู่ที่ประมาณ 60,000 ต้นๆนะคะ กิโลค่ะ แล้วก็กระจกนะคะ กระจก จะเป็น อัตโนมัตินะคะที่สามารถกดได้อัตโนมัติเลยค่ะ แล้วก็สำหรับเบาะจะแบบกว้างขวางนั่งสบายมากเลยค่ะ เราจะมาสตาร์ทให้ดูกันนะคะ นี่ค่ะสำหรับการสตาร์ทก็คือสตาร์ทง่ายมาก แล้วก็พวงมาลัยจับถนัดมือมากค่ะ ไปต่อกันที่ เครื่องยนต์เลยนะคะ
ค่ะสำหรับเครื่องนะคะก็จะเป็น 1.2 หรือ 1,200 cc นะคะ รุ่นนี้เรียกได้ว่าประหยัดน้ำมันมากเลยนะคะ อยู่ที่ประมาณ 20 โลต่อลิตรค่ะ แล้วก็คันนี้ยังไม่ผ่านการชนมาเลยนะคะ เครื่องก็จะเป็นเครื่องเดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับราคารถคันนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ 230,000 บาท แล้วก็ฟรีดาวน์ได้นะคะ ค่างวดก็จะอยู่ที่ 4,000 บาทค่ะ แล้วแต่ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้านะคะ
ค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook นะคะก้านเจริญยนต์นะคะ หรือว่า เบอร์ติดต่อด้านล่างนี้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ